ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การ Update ความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจ บรรยากาศการลงทุนทั่วโลก และคำแนะนำการลงทุนที่มาพร้อมกับการเปิดศักราชใหม่กับบลจ.กรุงศรีกันค่ะ เปิดต้นปีมานะคะด้วยการทดสอบพอร์ตการลงทุน หลังจากเฟดนั้นส่งสัญญาณว่ามีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยได้เร็วกว่าคาด และมีโอกาสลดสินทรัพย์ลงได้ในปีนี้ ประกอบกับการแพร่ระบาดของ OMICRON ที่ยังต้องลุ้นกันอย่างต่อเนื่องทำให้บรรยากาศการลงทุนทั่วโลกนั้นยังคงมีความผันผวนค่ะ เราเองจะมีวิธีจัดการกับความผันผวนเหล่านี้กันอย่างไร ให้พอร์ตการลงทุนของเราปลอดภัยแล้วก็ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้บลจ.กรุงศรีมีคำแนะนำดีๆมาฝากกันค่ะ เริ่มต้นที่คำแนะนำการปรับพอร์ตที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ หากมองเป็นภูมิภาคนะคะบลจ.กรุงศรีเดือนนี้ ถือว่ามีมุมมองเชิงบวกกับตลาดหุ้นยุโรปและตลาดหุ้นจีนค่ะ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปถึงแม้ว่าจะดูมีความผันผวนมากขึ้น หลังยังคงเจอแรงกดดันจากการแพร่ระบาดของ OMICRON ที่ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อในยุโรปพุ่งสูงขึ้นต่อเนื่อง นอกจากนี้เนี่ยก็ยังเจอแรงกดดันจากอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้น และความผันผวนหลังจากที่เฟดนั้นส่งสัญญาณว่ามีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยได้มากกว่าคาด และมีโอกาสการทำ quantitative tightening หรือ QT นั่นก็คือการลดขนาดสินทรัพย์ลงได้ในปีนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ดีค่ะทางธนาคารกลางของยุโรปนั้นก็ยังคงพร้อมที่จะสนับสนุนสภาพคล่องให้กับเศรษฐกิจ แล้วก็ยังส่งสัญญาณว่าจะยังคงใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ โดยมองว่าปัจจัยเรื่อง OMICRON นั้นจะเป็นเพียงแค่ปัจจัยชั่วคราว ดังนั้นเนี่ยนะคะผู้จัดการกองทุนจึงแนะนำให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกองทุน KF ยุโรปและ KFH ยุโรป ส่วนตลาดจีนเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าปรับตัวดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังมีความผันผวนอยู่ โดยรัฐบาลนั้นได้กลับมาให้ความสำคัญกับการขยายตัวของเศรษฐกิจจีนมากขึ้นในปี 2022 ประกอบกับการดำเนินนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายมากขึ้นของธนาคารกลางจีน เพื่อที่จะสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ด้านแรงกดดันนั้นจากความไม่แน่นอนเรื่องของกฎหมายป้องกันในแต่ละอุตสาหกรรมในภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าลดลง จึงแนะนำให้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกองทุนรวมอย่าง KFH China D และ KFA China แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ในภาพรวมเนี่ยก็ยังคงต้องระวังความผันผวนที่อาจจะเกิดขึ้นจากโอกาสการผิดนัดชำระหนี้ของบริษัทอสังหาของจีน และการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์ OMICRON ในประเทศจีนด้วยค่ะ นอกจากกองทุนหุ้นในยุโรปและจีนที่แนะนำไปแล้วเนี่ยนะคะ ยังมี KF Clima ที่ถือเป็นอีกกองทุนที่น่าสนใจเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในเวลานี้ค่ะ เพราะจะได้รับแรงส่งจากนโยบายเรื่องของ Clean Energy ที่สนับสนุนโดยรัฐบาลทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรป สหรัฐ ญี่ปุ่น และจีน โดยทั้งหมดนั้นนะคะได้มีการตั้งเป้าหมายในการลดการปล่อยคาร์บอน ซึ่งคาดว่าจะเห็นนโยบายสนับสนุนด้าน Clean Energy ทยอยออกมาอย่างต่อเนื่อง และในช่วงที่ผ่านมานักลงทุนก็หันมาให้ความสนใจในกลุ่ม Clean Energy กันมากขึ้นด้วย ถ้าสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะเน้นกองทุนผสมที่สามารถตอบโจทย์ครบในกองทุนเดียว แล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยบริหารจัดการกระจายการลงทุนในหลากหลายสินทรัพย์ให้ พร้อมกับปรับสัดส่วนให้เหมาะสมกับภาวะตลาดที่เปลี่ยนไปด้วย ก็แนะนำเป็นกองทุน KF Happy KF Good และ KF Super เหตุผลเบื้องหลังคำแนะนำดีๆเหล่านี้มาจากประเด็นไหนกันบ้าง ลองมาติดตามกันค่ะ เริ่มต้นกันที่ตลาดสหรัฐนะคะ โดยผู้จัดการกองทุนเนี่ยมีการปรับลดมุมมองต่อตลาดสหรัฐลงในเดือนนี้ เพราะมองว่าตลาดสหรัฐนั้นจะมีความผันผวนมากขึ้น โดยเฉพาะในหุ้นที่มีการเติบโตสูงค่ะ ประเด็นหลักๆเนี่ยก็มาจากเรื่องที่เฟดนั้นส่งสัญญาณว่ามีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยได้มากกว่าคาด แล้วก็มีโอกาสการทำ QT หรือ Quantitative Tightening หรืออย่างที่บอกไปก็คือการลดขนาดสินทรัพย์ลงในปีนี้ ทั้งนี้เนี่ยนะคะ ตลาดยังมองอีกว่าเฟดนั้นอาจขึ้นดอกเบี้ยได้ถึง 3 ครั้ง โดยอาจจะเริ่มทำในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้เลย ด้านการลดสินทรัพย์ในบาลานซ์ชีตของเฟดก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญนะคะ ที่ถือเป็นประเด็นใหม่ในการสร้างความผันผวนให้กับตลาดที่ผ่านมาด้วย ขยับมาดูกันต่อที่ตลาดยุโรปกันบ้างค่ะ ผู้จัดการกองทุนนั้นมีการปรับเพิ่มมุมมองต่อตลาดยุโรปขึ้นจากเดือนก่อนหน้า จากประเด็นสนับสนุนที่ว่าธนาคารกลางยุโรปนั้นยังคงพร้อมที่จะสนับสนุนสภาพคล่องให้กับเศรษฐกิจ และส่งสัญญาณว่าจะยังคงใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายต่อ เพื่อช่วยสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามนะคะ เนื่องจากการใช้มาตรการที่มีความเข้มงวดมากขึ้น หลังจากการปรับตัวเพิ่มขึ้นของจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ก็ทำให้ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือ PMI ภาคการผลิตและภาคบริการของยุโรป รวมไปถึงดัชนีความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจในเขตยูโรโซนเดือนธันวาคมนั้นปรับตัวลดลง ในขณะที่ยอดค้าปลีกในเขตยูโรโซนนั้นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น และอัตราการว่างงานก็ยังปรับตัวลดลงต่อเนื่องในเดือนพฤศจิกายน และนี่ก็คือประเด็นสำคัญนะคะที่เกิดขึ้นกับเศรษฐกิจยุโรปค่ะ ขยับมาดูที่จีนกันต่อบ้างนะคะ ในมุมมองของผู้จัดการกองทุนเองเนี่ยเขามีการปรับลดมุมมองต่อตลาดจีนลงจากเดือนก่อนหน้าค่ะ แต่ยังไงก็ดีเขาก็ยังมองว่าการให้ความสำคัญกับการขยายตัวของเศรษฐกิจจีนเนี่ยมีมากขึ้นในปี 2022 นี้ ซึ่งประเด็นนี้น่าจะเป็นผลบวกต่อตลาดหุ้น รวมถึงการส่งออกในเดือนธันวาคมของจีนก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น ในขณะที่การนำเข้าเนี่ยชะลอตัวลงทำให้ภาพรวมดุลการค้าของจีนเนี่ยเกินดุลมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ ต่อจากจีนก็มาดูที่ตลาดญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ ผู้จัดการกองทุนนั้นมีการปรับลดมุมมองต่อตลาดญี่ปุ่นลงจากเดือนก่อนหน้า แต่ยังมองว่าตลาดหุ้นญี่ปุ่นนั้นยังคงเป็นตลาดที่ถือว่า laggard โดยรายได้บริษัทจดทะเบียนนั้นมีการส่งสัญญาณฟื้นตัวต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามค่ะในช่วงที่ผ่านมาตลาดนั้นได้รับแรงกดดันจากการแพร่ระบาดของ OMICRON และผันผวนตามตลาดโลกหลังจากที่เฟดนั้นส่งสัญญาณว่ามีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าคาดและมีโอกาสการทำ QT ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ BOJ นั้นมีการปรับลดขนาดกองทุนฉุกเฉินในการช่วยเหลือการแพร่ระบาด แต่ทว่ายังคงเป้าหมายการรักษาอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับที่ต่ำมากอยู่ค่ะ แล้วในประเทศไทยสถานการณ์ทางเศรษฐกิจจะมีทิศทางอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามดูกันค่ะ ธนาคารโลกนั้นได้ออกมาคาดการณ์นะคะว่า GDP ของไทยนั้นจะเติบโตแบบเร่งตัวขึ้นเป็นร้อยละ 3.9 ในปี 2565 จากความคืบหน้าในการฉีดวัคซีน และการฟื้นตัวของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ จะเป็นปัจจัยสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจได้ในอนาคต นอกจากนี้คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.มีมติเป็นเอกฉันท์ในการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับร้อยละ 0.5 ตามที่ตลาดคาด โดยคณะกรรมการนั้นมีมุมมองค่ะว่าการดำเนินนโยบายทางการเงินแบบผ่อนคลาย ร่วมกับมาตรการทางด้านการเงินและการคลัง จะเป็นปัจจัยสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจในภาพรวมต่อไป นอกจากนี้การส่งออกและการนำเข้าเดือนพฤศจิกายนนั้นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยกระทรวงพาณิชย์นั้นคาดการณ์ว่าการส่งออกนั้นจะเติบโตอยู่ในช่วงร้อยละ 3.5 ถึง 4.5 แรงสนับสนุนหลักๆก็มาจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกและการปรับตัวอ่อนค่าของเงินบาทค่ะ ในส่วนของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนื่องจากเป็นการลงทุนระยะยาวเพื่อการเก็บออมไว้ใช้หลังเกษียณบลจ.กรุงศรีจึงแนะนำว่าการพิจารณาลงทุนควรจะเป็นไปตามระดับความเสี่ยงที่ทุกท่านสามารถรับได้ และอัตราผลตอบแทนคาดหวังที่คาดว่าจะได้รับเงินเมื่อยามเกษียณ โดยท่านนั้นสามารถนำข้อมูลที่บลจ.กรุงศรีแนะนำไปใช้ในการปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนของท่านได้ ในกรณีที่กองทุนของท่านเปิดให้มีทางเลือกในการลงทุนตามมุมมองดังกล่าวข้างต้นค่ะ และนี่ก็คือไอเดียการลงทุนดีๆที่วันนี้บลจ.กรุงศรีนำมาฝากกัน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ